สำหรับผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเคยเจอกับเราครั้งแรก หรือหลายๆท่านที่เคยหลงมาพบเจอกันแล้ว เรามีสถิติมาแจ้งให้ทราบว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมคลิปในช่องเรา ลืม กด Subscribe ฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้เราทราบว่ามีพวกท่านที่คอยติดตามเราอยู่ เราจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม โอมนะโมถอดย้ายเปลี่ยนเครื่อง สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรวมรถแปลกที่ทุกๆท่านคิดถึง ถามจริงเหรอใครเขาคิดถึงมึง ถ้ากล่าวถึงเรื่องเล่าสยองขวัญสไตล์ฝรั่ง ผีในรูปลักษณ์ที่สากลที่สุดในยุคหนึ่ง คงจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้ นอกจาก skeleton หรือผีโครงกระดูกนั่นแหละครับ แม้วัฒนธรรมไทยแบบผีไทยของเราก็มี แต่วันนี้เราไม่ได้ฉีกแนวจากช่องรถเป็นช่องเล่าเรื่องสยองขวัญหรอกนะครับ เพราะว่าวงการรถเราก็มีรถกระดูกเช่นกัน และเช่นเคย เนื้อหาวันนี้ก็ยังเป็นรถจากทาง Honda ครับผม เพื่อรับกับ Honda Fest ที่จัดในเร็วๆนี้ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ไปติดตามดูกันที่ลิงก์ด้านล่างเลย ในประวัติศาสตร์ราชาขับหน้าอย่างค่าย Honda ก็มีหนึ่งราชศักดิ์ในวงนี้ ที่มีชื่อเสียงเรียงนามอันเกรียงไกรอย่าง integra การขับขี่ที่ให้อรรถรสที่ดีและสนุกนั้นทำให้ชื่อเสียงของ integra ติดหนึ่งในตำนานของรถขับหน้าที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคัน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป รถที่มีอายุก็ถูกปล่อยให้เสื่อมสภาพ เหลือเพียงเครื่องยนต์ที่รอวันกลับมาคืนชีพอีกครั้ง รถยนต์ Exo เรียกเต็มๆว่า Exoskeleton
ไม่ใช่วง เอ็กโซ เกาหลีนะครับ
หรือเรียกแบบไทยว่ารถกระดูกครับ เรียกว่าถอดเนื้อ เถือหนัง เหลือแต่กระดูกกับเครื่องใน ทางการแพทย์เรียกอย่างนี้ว่าชำแหละครับ แต่ทางการรถเรียกว่าไล่เบา ดูสิครับ ไล่เบากันแบบเน้นๆไปเลย แน่นอนอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้น เจ้าคันนี้คือ Honda Integra เป็นรหัส DC2 เครื่องยนต์ถูกวางมาตามรุ่นคือ บี สิบแปด บี หนึ่ง จากรถเดิมๆเริ่มแรกมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม นี่ก็เรียกได้ว่าเบามากๆแล้ว เมื่อเทียบกับรถซิ่งที่วิ่งเทียบยุคด้วยกันอย่าง จี ที อาร์ และ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แต่เมื่ออยู่ในร่างนี้มันถูกลดทอนน้ำหนักจนเหลือแค่เพียง หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น นี่เทียบเท่ากับน้ำหนักของ Shelby Cobra รถสปอร์ตคลาสสิกสุดหรู แบบเดียวกับที่เราเห็นนะแคโรลเชลบี้ขี่ในหนังเรื่อง Ford วี เอส Ferrari เลยครับ โดยเจ้าคันนี้ถูกสร้างโดยสำนักแต่งและจำหน่ายอะไหล่ที่มีนามว่า Crowex ตั้งอยู่ในรัฐอลาบามา โดยมีผู้ควบคุมงานคือคุณ เจ ดี เดอร์แฮม ที่ได้สร้างรถคันนี้ขึ้น โดยทางผู้สร้างมีไอเดียจาก อาร์ เอ็กซ์ แปด ของเขามันช่างน่ารำคาญและเกะกะมากสำหรับการติดตั้ง roll cage
อันนี้มัน roll cake เว้ย
คุณจะต้องคอยเช็คโครงสร้างว่ามันผิดเพี้ยนไหม บางทีแค่ปิดประตูให้พอดีหลังเชื่อม roll cage เสร็จมันก็ยุ่งยากมากพอแล้ว เขาก็เลยปิ๊งไอเดียทำรถที่ไม่ต้องมีประตูแม่งซะเลย ไม่ต้องมีชุดสี ไม่ต้องหลังคา ไม่ต้องฝากระโปรง ไม่ผัก ไม่ชิ้น ไม่งอก ไม่แดกและ ถึงแม้สไตล์ทำรถแบบนี้จะถูกเรียกอย่างกว้างขวางว่าเป็น exo skeleton car แต่ทางเจ้าสำนักดันอยากขายรถแนวนี้ด้วยชื่อสุดบ้าอย่าง death kart เสียมากกว่าครับ ขอกลับมาพูดโอ้อวดสรรพคุณของเจ้าคันนี้กันก่อน คือเครื่องยนต์ บี สิบแปด บี หนึ่ง เนี่ย ในรถเดิมมันมีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เป็นสเปคอเมริกานะครับ ไม่มี วีเทค แต่ด้วยน้ำหนักแบบชกข้ามรุ่น ต่อยข้ามเข็มขัด ที่เรียกได้ว่าเบาลงกว่าครึ่งจากน้ำหนักเดิมเลย ทำให้เจ้า XTEGRA คันนี้มีความรู้สึกเหมือนรถ สามร้อย แรงม้า จากคำบอกเล่าของผู้สร้างเอง โดยแทบไม่ต้อง modify ใดๆกับเครื่องยนต์เลยครับ มันยังใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โครงสร้างใหม่โดยเชื่อมเหล็กถักยึดกับแพร่างเดิม ล้อเป็น จี พี Racing สิบห้า นิ้ว Offset หล่อๆ เพราะนอกจากนี้ก็ไม่มีออปชั่นอะไรให้อวดอีกแล้วครับผม
โล่งชิบหาย
โดยชื่อของมันก็ถูกตั้งเพื่อล้อไปกับชื่อรุ่นอย่าง XTEGRA ที่มาจาก integra ถ้าคำว่า in แปลว่าข้างใน เจ้านี่ที่ยกทุกอย่างออกไปแล้ว เลยใช้ชื่อว่า X ที่แปลความหมายได้อีกในหนึ่งว่าข้างนอกครับ นอกจากนี้ทางสำนักแต่ง Crowex ก็ยังมีรถในโปรเจกต์ death kart อีกหลายคันด้วยกัน และที่โด่งดังพอๆกันก็เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบเก้า ห้าสี่ศูนย์ ไอ หล่อใช่ไหมล่ะครับ รองลงมาก็คือ M X O ไฟว์ ที่ใช้เครื่อง Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มาทำ คันนี้ยกให้เป็นคู่โชว์ตัวกับ XTEGRA อีกคันหนึ่งด้วยเลยครับ และยังมีตัวใหม่ล่าสัตว์ของโปรเจกต์นี้ Lexus ไอ เอส สามห้าศูนย์ นี่แหละครับ ชื่อเสียงเรียงนามของโปรเจกต์นี้จึงมักจะถูกชาวเน็ตล้อเลียนและเรียกว่า The Weight Loss Center หรือศูนย์ลดน้ำหนักครับผม โดยเจ้าโปรเจกต์นี้ยังมีอีกฉายาว่า Street Legal Go Kart
ฉายาเยอะเนอะไอ้สัส
หรือรถ go kart ที่วิ่งบนถนนได้อย่างถูกกฎหมายนั่นเอง บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงน่าตื่นเต้นขนาดนั้นแค่วิ่งบนถนนอย่างถูกกฎหมาย งี้นะครับ มันตื่นเต้นแน่ๆ ในเมื่อกฎหมายอเมริกาเข้มงวดมากในเรื่องการใช้รถผิดกฎหมาย เช่นรถที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ อย่างที่เราเห็นในหลายๆคลิปที่เป็นไวรัล ที่วัยรุ่นอเมริกาขับรถวิบากหนีตำรวจอย่างเอาเป็นเอาตาย และคุณตำรวจอเมริกาก็ไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายเช่นกันครับ นั่นแหละครับคือที่มาของความตื่นเต้น หากแต่ รถ Exo ที่ทำอย่างถูกกฎหมายแบบเบ่งคลอดออกมาจากโรงงานก็มีนะครับ นั่นคือ Ariel Atom รวมไปถึง เค ที เอ็ม X-Bow แม้หน้าตาจะดิบสไตล์จะลุยแค่ไหน แต่ราคาบอกเลยว่าไม่น่าคุยด้วยอย่างแรงครับ ยัง ยังไม่จบแค่นั้น รถสไตล์นี้ในไทยเราก็มีทำเช่นกันนะครับ กับ Civic อี จี สาม ดอ Exo Car ของสำนักตอสวัยรุ่นเมกา รัฐระยองของเรานี่เองครับ คันนี้ลงเทอร์โบซะด้วยนะครับ สุดจริงขิงแก่ และอีกคันก็จากสำนักตั้ม Classic จากบ้านเกิดผมเองราชบุรีจังหวัดที่มีดีมากกว่าสอสอพูดไม่รู้เรื่อง กับ Mazda หกสองหก ขับหลังซะด้วยครับ คันนี้ขี่มันสุดๆ หากสนใจอยากโมรถเข้าไปดูที่เพจเจ้าตัวได้เลยครับ ลิงก์ของทั้งสองสำนักอยู่ด้านล่างแล้ว เอาละครับ สำหรับวันนี้คงต้องพอกันแค่นี้ก่อนสำหรับคอนเทนต์รวมรถแปลกของเรา หากต้องการรับชมตอนต่อๆไป อย่างไรก็ตามอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่คงจะไม่ได้พบกันอีก
คำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่
ซึ่งถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามนั่นแหละครับ ในภาษาไทยด้านล่างเลย และอย่าลืมกดระฆังดังๆด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนสนั่นดังเหง่งง่างยิ่งกับงานวัด
คลิปใหม่มาแล้วโว้ย
และผมขอไม่ลืมที่จะพูดว่าจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี แต่ด้วย ไอ้นี่ หมาเหี้ย กูจะซื้อขนมไปให้มึงแดก กูจะลูบท้องมึงด้วย กูจะเกาคางมึงด้วย กูไม่อัดละ ไอ้กูค่อยไปแก้ในนู้นก็ได้ว่า fit in post ไอ้สัตว์